ทุกท่าน นะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ คลิปนี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับการ รีวิวสินค้านำเสนอสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ คลิปนี้ 7 นาฬิกากับอีก 28 นาทีนะครับ เช้าวันอังคารที่ 22 เดือน กรกฎาคม 2568 นะครับผมมีในส่วนของ Power Mix นะครับตัวนี้ได้รีวิวไปคร่าวๆแล้วเมื่อวานนะครับผ่านๆนะครับสำหรับ EP นี้ผมจะพามาชมในส่วนของรายละเอียดนะครับของเจ้าตัว My NPE GT 4500 นะครับตัวนี้เป็น Power Mix รุ่นใหญ่นะครับเป็นแบรนด์ของ My NPE อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าใช้นะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ยังมองหา Power Mix นะครับแรงๆนะครับเอาไว้ใช้งานครับ GT 4500 นะครับตัวนี้เป็น รุ่นของเขานะครับซีรีส์ของเขา500 วัตต์ต่อ Channel นะครับเป็น4ช่องนะครับสำหรับตัว ด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังสวยๆเลยนะครับตัวนี้สภาพผมให้ไปเลย 97% นะครับ 97% เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ มีอยู่8ช่องไมค์นะครับสำหรับตัวนี้มีอยู่8ช่องไมค์นะครับเป็น XLR นะครับ ด้านไล่ลงมาก็จะเป็นในส่วนของครับสำหรับตัวนี้นะครับในส่วนของ gain นะครับภาค EQ นะครับผม High Mid Low นะครับผมครบนะครับมี aux ให้1 aux นะครับสำหรับตัวนี้มีเอฟเฟกต์ fader slide ลื่นๆเลยนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจหรือว่ายังมองหาอยู่นะครับ My NPE นะครับ GT 4500 นะครับตัวนี้ซื้อมือหนึ่ง น่าจะ 8,000 up นะครับสำหรับตัวนี้นะครับตอนนี้เราขายอยู่ที่ 6,500 บาทนะครับราคาอยู่ที่ 6,500 บาทนะครับมี EQ ให้ครบนะครับสำหรับตัวนี้ดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังก็จะมีในส่วนของพัดลมระบายอากาศนะครับ2ตัวนะครับผมมี crossover ในตัวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมขับ sub bass ก็ได้นะครับ อีกแค่นั้นหนึ่งก็ขับเสียงกลางนะครับอีกฝั่งหนึ่งเราก็ขับ sub bass ไปนะครับตัวนี้ผมลอง test เรียบร้อยแล้วเสียงดีนะครับสำหรับเจ้าตัว My NPE ตัวนี้นะครับแรงๆครับ15 นิ้วข้างละ2ได้นะครับสำหรับ sub bass นะครับผม15 นิ้วข้างละ2ได้สบายๆนะครับสภาพสวยๆเลยนะมีพร้อมกล่องครบนะครับสำหรับตัวนี้ลูกค้าซื้อมือหนึ่งมานะครับไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับผม เผื่อท่านไหนที่ยังมองหาหรือว่า ต้องการเอาไว้ใช้งานนะครับผมสอบถามเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรด้านหน้านะครับ095 224 6497นะครับแล้วก็อีกเบอร์นึงนะครับ087 421 7464ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะพาชมในส่วนของสินค้ามือสอง อีกเซตหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นทาดานะยังอยู่นะครับสำหรับตัวทาดาโปร 15.5 นะครับสำหรับตัวนี้ แรงๆนะครับขับ sub bass 18 นิ้วข้างละ2ข้างละ3ได้นะครับสำหรับตัวโปร 15.5 เป็นตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ของรุ่นโปรนะครับสำหรับตัวนี้ รุ่นโปรของทาดานะครับโปร 15.5 ท่านไหนที่สนใจนะครับขายในราคาที่ 12,000 บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม แล้วจะเป็น My NPE นะครับ M M6 FX นะครับตัวนี้จะเป็น mix อนาล็อกนะครับใครที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ใช้งานปกตินะครับแล้วก็จะเป็นทาดาตัวนี้นะครับผม MM 6D นะครับตัวนี้ก็ใช้งานดีนะครับเอฟเฟกต์แท้นะครับใครที่สนใจก็ หลังไมค์มาได้นะครับผมแล้วก็จะเป็น network นะครับ network 2ทางตัวนี้เมื่อวานผมได้รีวิวไปแล้วนะครับยังอยู่นะครับใครที่ยังมองหา network นะครับ450 บาทนะครับตัวนี้ ใหญ่ๆเลยนะครับ2ทางนะครับตัวนี้ใส่ตู้2x2 มา ใส่ตู้ 2x2 มานะครับมีอยู่4ตัวนะครับ ชอบตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ450 บาทต่อตัวนะครับผม ได้เป็นในส่วนของแหลมจรวดนะครับ แหลมจรวดก็ มีประมาณนี้นะครับ NPE นะครับ NPE แล้วก็จะเป็นตัว No Name นะครับตัวนี้ตัวละ350 บาทนะครับตัวละ350 บาท PA ตัวละ400 บาทนะครับผมตัว PA นะครับ PA น่าจะมีอยู่2ตัวนี้นะครับผม สำหรับของ PA นะครับสนใจตัวไหนสอบถามเข้ามาได้นะครับ12นะครับผมดอกละ500 บาทนะครับ ดอก12นิ้วเดิมๆนะครับโครงปั๊ม เดิมๆดอกละ500 บาทไม่ว่าจะเป็นของ NPE นะครับราคาเท่ากันนะครับตัวนี้โครงปั๊ม500 บาทเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะพาชมอีกโซนหนึ่งนะครับ โซนหนึ่งของแหลม ส่วนแหลมนะครับผมก็จะมีของ K-Power นะครับ510 K-Power ใครที่สนใจนะครับ ตัวละ500 บาทนะครับผมกิฟมี1ตัวนะครับกิฟสูตรแหลม ยูนิต 510แหลมจรวดมีเยอะนะครับผม แหลมจรวด ดอก12นิ้วนะครับผมอบอ้อมราคาถูกๆนะครับราคาหลักร้อยนะครับสำหรับดอกอบอ้อมนะครับสนใจตัวไหนสอบถามเข้ามาได้นะครับ 200S ก็มีนะครับผม 200S มีอยู่3ดอกนะครับส่วนนี้จะเป็น15นิ้วนะครับโครงปั๊มราคาหลักร้อยราคาถูกๆครับผม แวะเข้ามาเลือกชมได้ที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเดี๋ยวดูโซน18นิ้วบ้างครับผม ส่วนนี้จะเป็น18นิ้วนะครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับขออภัยนะครับผม18นิ้ว ผมเปิดไฟแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ดอกอบอ้อมโครงปั๊มนะครับตอนนี้ดอกละ 1,000 บาทนะสำหรับอบอ้อมนะครับผมโครงปั๊มเดิมๆเลยนะครับมีอยู่6ดอกนะครับ ส่วน10 21นิ้วนะครับตัวนี้21นิ้วอบอ้อมตัว 1,500 วัตต์นะครับ มีอยู่1ตัวนะครับตัวนี้ 1,500 วัตต์21นิ้วนะครับตัวนี้ดอกละ 3,000 บาทนะครับมีอยู่2ดอกครับผม ยังอยู่นะครับใครที่สนใจก็ แวะเข้ามารับชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับสินค้ามีพอให้พี่ๆสมาชิก ได้เลือกชมอยู่นะครับผมโซนนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับผมฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสินค้า พวก horn พวก ไฟนะครับไฟต่างๆนะครับผม มันจะเป็นสายไฟสาย main นะครับ ขาตั้งตู้ PS นะครับผมตัวนี้ เป็น K Power แล้วก็ทาดานะครับตัวละ350 บาทนะครับผม แวะเข้ามาเลือกชมได้ใครที่สนใจนะครับส่วนตู้นะครับผมตู้12 นิ้วประมาณนี้นะครับตู้กระแทกข้างนะครับใบละ500 บาทนะครับสำหรับตัวนี้กระแทกข้าง18 นิ้ว ใครที่สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้นะครับสำหรับตู้กระแทกข้างแล้วก็จะเป็น12 นิ้ว2x1 นะครับตัวนี้ใบละ500 บาทเหมือนกันนะครับผม มีอยู่4ใบนะครับ สนใจตัวไหนสอบถามเข้ามาได้ครับตู้18 นิ้ว K Power นะครับผมใบละ 1,750 บาทแล้วอยู่2ใบนะครับกับ K Power MP Power นะครับผม โบวี่นะครับโบวี่11 นิ้วนะครับผมตัวนี้ใบละ 1,950 บาทจัดไปนะครับผมจากใบละ 2,200 นะครับ ท่านไหนที่สนใจก็แวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับร้านพิเนตรออดิโอเปิดให้บริการตามปกตินะครับผมสนใจสินค้ามือหนึ่งมือสองแวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้า เกี่ยวกับ อุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับแวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ EP นี้คลิปช่วงเช้าๆนะครับโซนนี้จะเป็นมือหนึ่งนะครับเดี๋ยวพาชมโซนมือหนึ่งตู้ sub bass ส่วนตู้พลาสติกนะครับตัวนี้จะเป็น ของโปรพัทนะครับโปรพัทตัวนี้ดอกจะเป็นดอก K Power นะครับใช้งานปกตินะครับใบละ 1,300 บาทนะครับผมตัวนี้ใบละ 1,300 บาท ส่วนโซนนี้จะเป็นตู้ sub bass 18 นิ้วนะครับของใหม่นะครับตัวนี้ของใหม่ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ช่างน็อตนะครับแล้วก็จะเป็นแบรนด์ของร้านนะครับตัวนี้ แบรนด์ร้าน จะมีทั้งเทอร์ BV แล้วก็เทอร์โบนะครับเทอร์โบอยู่ขวามือนะครับ ส่วนของช่างน็อตใบละ 2,700 บาทนะครับตู้เปล่า 2,700 บาทมีทั้งเทอร์โบแล้วก็ BV นะครับส่วนนี้จะเป็น BV นะครับผมเทอร์โบจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ แล้วก็เป็นของช่างชายนะครับ SC นะครับของดีทางอุบลราชธานีนะครับมีทั้งตัวท็อปแล้วก็ตัวรองท็อปนะครับตัวรองท็อปนะครับราคาอยู่ที่2,800 บาทนะครับ 2,900 บาทนะครับขออภัยนะครับสำหรับตัวนี้ 2,900 บาทส่วนตัวท็อปนะครับจะอยู่ที่ 3,900 บาทนะครับสนใจตัวไหนก็ inbox โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับผมร้านพิเนตออดิโอนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ